เราเป็นเพียงสื่อกลางเท่านั้นติดต่อซื้อขายกับเจ้าของโดยตรงตามเบอร์โทรใต้คลิปได้เลยครับสำหรับคลิปไหนที่ขายแล้วแจ้งไว้ในช่องแสดงความคิดเห็นได้เลยเราจะลบคลิปออกให้ครับ
ช่อง YP สวัสดีครับวันนี้ผมมาชี้เป้าบ้านสวยๆไปชมหรือซื้อเล็กอยู่นะครับ บ้านสวย บรรยากาศดีสไตล์บ้านสวนนะครับ แปลงนี้ ในพื้นที่มีบ้านหนึ่งหลังเป็นบ้านปูนทรงล็อปครับฉาบปูนเปลือย ติดถนน ลาดยาง มีไฟถนนให้ด้วยครับ เดินทางสะดวกสบาย ตัวบ้านเนี่ยนะครับ ตามนี้เลยมีโรงจอดรถให้เรียบร้อย พื้นที่เหลือเยอะครับ ทำสนามหญ้ากันได้ หรือจะไปปลูกต้นไม้ผลไม้ก็ได้ มีส่วนที่เป็นที่สวนด้วย พื้นที่1ไร่1งานนะครับ1ไร่1งาน มีบ้านปูน3หลังครับ แล้วก็มีร้านค้าด้านหน้าอีก1หลัง ตรงนี้คือด้านหน้านี่คือร้านค้านะครับ บรรยากาศดีเงียบสงบนะครับ แต่ก็มีเพื่อนบ้านสัญจรผ่านไปมาครับ ค้าขายได้อยู่อาศัยดี ก็ฝากกดติดตามกดถูกใจไว้ให้ด้วยนะครับ มาชี้เป้าเลือกซื้อมาจำเลยไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะครับ บ้านสวยๆราคาย่อมเยา แปลงนี้อยู่ลำพูนนะครับ จังหวัดลำพูน ห่างจากโรงพยาบาล 3 กิโล ห่างจากกาดริมปิงแค่ 1 กิโลเมตรเท่านั้นเอง เบอร์โทรเจ้าของอยู่ใต้คลิปเช่นเดิม จะนัดดูที่ดูบ้านหรือสอบถามข้อมูลเพิ่มเติม โทรติดต่อเจ้าของโดยตรงได้เลยครับ ถ้าหาเบอร์โทรไม่เจอกดที่ชื่อคลิป หรือกดที่คำว่าเพิ่มเติมใต้คลิปก็ได้ คลิปนี้ก็ต้องขอลาไปก่อนครับ พบกันใหม่คลิปหน้า ฝากกดถูกใจให้ด้วยนะครับ สวัสดีครับ